มาเหลาเส้นตอกก้านลานกันนะครับ เราเตรียมไว้นะครับ ผมจะเหลาแบบเอวสปริงนะครับ เวลาสั่นมันจังสั่นง่ายนะครับเนาะ เอวสปริงเนี่ย เสร็จไปหนึ่งเส้นนะครับ <coughs> ก็ แล้วแต่ลักษณะการผ่านะครับเขาผ่าได้เราได้เป็นเม็ดแตงเขาก็จะเฮ็ดเป็นเส้นตอกเม็ดแตงนะครับ ถ้ามันบ่ได้เม็ดแตงมันเป็นเส้นตอกแบนเขาก็ ทำเป็นเส้นตอกแบนนะครับในการเหลานะครับ เส้นนี้น่าจะเป็นเส้นตอกแบนนะครับ เพราะว่ามันแบนเลยนะครับ มันทำเม็ดแตงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันบางแล้ว ได้แค่เส้นตอกแบนธรรมดานะครับ เป็นเส้นตอกแบนหรือว่าเป็นการลานแบนนะครับ หรือว่าการลานธรรมดานะครับนี่ โอเคก็จะได้แบบนี้นะครับ เส้นนี้ก็น่าจะแบนเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันได้เส้นเล็กและก็บางนะครับ ก็น่าจะเป็นเส้นก้านลานแบนนะครับเส้นนี้ โอเคได้แบนครับเส้นนี้ ผมเหลารวมกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเลือกนะครับจะเหลารวมกันไปก่อนนะครับ แล้วจะเลือกที่หลังนะครับ ค่อยมาคัดแยกเอาที่หลังนะครับระหว่าง เส้นแบนหรือว่าเส้นเม็ดแตงนะครับ หลังจากที่เราแต่งได้ตามขนาดที่เราต้องการเราก็มาแต่งเหลี่ยมเขานะครับ เราก็จะแต่งเหลี่ยมนะครับทั้งสองด้านทั้งสี่ด้านนะครับ อ่าก็เป็นอันเสร็จนะครับอืมเส้นตอกนะครับ พอแต่งได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็จะแต่งเหลี่ยมนะ ลบเหลี่ยม ลบเหลี่ยมเส้นตอกนะครับ ก็จะได้เป็นเส้นตอกเม็ดแตงนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นตอกเม็ดแตงนะครับ เราก็จะแต่งเหลี่ยมเขาหน่อย เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งก็เหลาไม่นานนะครับ โอเคนี่ก็ได้แล้วนะครับ แจ๋วครับ